สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับผม นี่อยู่กับช่องบ้านสวน Channel นะครับ พามาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนานะครับรีวิวบ้านนะครับผม บ้านสวนงบประหยัดนะครับสร้างบ้านงบประหยัดงบน้อยนะครับพี่น้อง สร้างโดย สร้างนำบ้านนะครับสร้างนำบ้านนะครับ บ้านหลังนี้นะครับผมใส่งบประมาณสร้างนะครับเบิดไป260,000บาทนะครับพี่น้อง660,000นะครับ260,000ค่าสร้าง100,000บาทนะครับที่เหลือก็เป็น ซื้อของค่าเลื่อยไม้นะครับ ซึ่งไม้ผมมีอยู่หน้าผมเองนะครับพี่น้อง ไม้มีอยู่หน้าเจ้าของแล้วก็ตัดมาให้เพิ่นเลื่อยให้นะครับเสียแต่ค่าเลื่อย เป็นบ้าน2ชั้นนะครับ2ห้องนอน1ระเบียงนะครับ ห้องนอนละ3เมตรคูณ 3.5 นะครับ ระเบียง3เมตรคูณ7เมตรนะครับระเบียง ตีฝ้าข้างบนเรียบร้อยนะครับ ข้างล่างก็เทพื้นปูนเรียบร้อยครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งครับ มุมถ่ายเป็นหลังบ้านนะครับมาถ่ายหลังบ้านเริ่มเดินออกไปนะครับเพราะว่า บ้านเป็นโซนว่านเขาแล้วนะครับ ฝนดีแห้งฝนดีแห้งได้ว่านเขาพี่น้องเทิงน้ำท่วม กระพองกันนะครับผมวันนี้มารีวิวบ้าน ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับบ้านงบน้อยงบประหยัดนะครับเป็นไอเดียเป็นแบบบ้านสวยๆให้พี่น้องไปเฮ็ดนะครับโดยผมก็มีงบน้อยนะครับ งบน้อย ก็สร้างได้แค่ซ้ำนี้นะครับพี่น้องผมมาค่อยๆสร้างนะครับคลิปเก่าคลิปแรกของเลยผมแค่ได้ยกมุ้งหลังคาไว้นะครับ ตอนนั้นค่าสร้างผมเบิดไป22,000ครับรอบแรกเลย แต่แค่มุ้งหลังคากับใส่เสาไว้ซื่อๆนะครับ แล้วก็มารอบ2ครับรอบ2นี่ได้หลายครับแอมเรียบร้อยเทคานนะครับ แล้วก็รอบ3โอบเสาแล้วก็เทพื้นเสร็จเลยนะครับผม3รอบ นี่ครับกระจกก็เป็นกระจกดำบ้านธรรมดาเห็นกระจกข้างเทิงมาครับเทิงเฮียนนะครับ เป็นบ้านประมาณนี้ครับ นี่เป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำอยู่นอกตัวบ้านนะครับผมบ้านสวน เพื่อพี่น้องท่านใดเอาไปเป็นไอเดียไปเป็นแบบบ้านนะครับผม ไม้ฝาเชื้อรานะครับใส่เป็นไม้ฝาเชื้อรา แบบนี้เลยครับไม้ฝาเชื้อรานะครับ นี่ เป็นบ้านทรง ผมคิดเองอะครับบ้านทรงนี่ผมเขียนใส่กระดาษแล้วก็ออกแบบมาเองนะครับ ออกแบบเองให้มันได้แบบนี้นะครับผม คิดเองออกแบบเองนะครับ เพื่อพี่น้องท่านใดสนใจเอาไปเป็น แบบบ้านครับราคาประหยัดนะครับผม 260,000 บาทนะครับพี่น้องว่าแพงหรือถูกอะฝากคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้มาได้นะครับ นี่นะครับผม ข้างล่างเนี่ยความสูงนะครับ 2.8 นะครับ 2.8 เมตรนะครับ มันเป็น2พักนะครับ 2.8 กับ 2.6 ครับพี่น้องสูงนะครับสูงเลยนะครับ สูงปล่อยแบบโล่งๆนะครับพี่น้องให้มันโล่งๆอากาศถ่ายเทนะครับ ผมก็นอนเล่นอยู่ล่างนะครับกลางคืนจะขึ้นนอนข้างบน เห็นกลางมุ้งยุบนะครับ กลางคืนนอนข้างบนเนี่ยก็นอนระเบียงนี่แหละครับระเบียงก็ เป็นระเบียงบ้านๆธรรมดานี่นะครับนี่ ใส่สันไทยนะครับสันไทยธรรมดาบ้านๆ แบบนี้เลยครับพี่น้อง เสาปูนที่แรกก็เป็นเสาน้อยๆนะครับโอบให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อความสวยงามครับโอบให้มันเสาใหญ่ขึ้นนะครับ มันจะได้สวย เบิ่งพี่น้อง พาเบิ่งหน้าบ้านเลยนะครับ พามายางเบิ่งหน้าบ้าน ท้ายหลังบ้านแล้วยางเบิ่งหน้าบ้านนะครับ นี่ครับ ยางมากเลยเป็นสระน้ำผมมาปลูกต้นไม้เป็นสวนเกษตรผสมผสานนะครับปลูกหลายอย่างแห้งครับเต็ม รอบสระผมเลยครับหลายครับเดี๋ยวที่พารีวิวเบิ่งคือกันครับ ช่วงนี้เบิ่งบ้านไปก่อนนะพี่น้อง ต้นไม้ผมก็ได้สั่งมานะครับเต็มนะครับต้นไม้พันไม้700ต้นนะครับปลูกไปแล้ว200ต้นพี่น้อง อย่างหลายนะครับผมไม่ค่อยปลูกไป หน้าบ้านก็เป็น ทรงประมาณนี้นะครับ มีมุกหน้าบ้านนะครับมุกหน้าบ้านแล้วก็ เป็นนี่ครับเป็นมุกธรรมดาธรรมดานี่ครับเพื่อจอดรถจอดหยังไปนะครับพี่น้องกันฝนกันหยังนะครับ ถ้าบ่มีก็ได้ครับบ่มีก็ได้แต่ว่า ผมก็มองว่ามันจำเป็นอยู่ครับก็เลย ให้เพิ่นเฮ็ดเลยนะครับผมเฮ็ดเอาเลย มีมุกพร้อมบ่หม่องนี้ก็ที่แดดนะครับแดดฝนตกใส่ก็ที่แฉะจืดนะครับ เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ครับพี่น้อง เขาพามาเบิ่งในโตบ้านครับ นี่พื้นเป็น2พักครับผมเป็น2พัก วันนี้เป็นที่ผมว่า2เมตร2เมตร8นะครับนี่ครับสูงครับผมยืนมือยังบ่ถึงนะครับพี่น้อง ยางสูงนะครับอันนี้ก็เป็นพักลงมาอีก20เซนนะครับ ห่างกันนะครับผมเป็น2พักนะครับ เป็นพักของนอนสูงกว่าพี่น้อง เฮ็ดแบบบานๆจังซี่เลยพี่น้อง บันไดขึ้นนะครับนี่ ซึ่งไม้ผมก็ทาสีย้อมไม้นะครับไปคอยทาเองนะครับไปคอยเฮ็ดไป ก็จังใดมาแบบนี้นะครับ ไม้พี่น้องเห็นได้หลายนี่ก็เลื่อยมาจากทุ่งนาผมทั้งนั้นเลยนะครับ ไม้อยู่ทุ่งนาจากใดแบบนี้ครับผม ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับรีวิวบ้านสวนงบ 260,000 บาทนะครับผม ส่วนรายละเอียดลึกๆอะพี่น้องอยากรู้ว่าได้ ราคา วัสดุก่อสร้างแต่ละหมู่บ้านมันบ่คือกันนะครับ ผมก็ซื้ออยู่ในตัวอำเภอก็บ่ถือว่าแพงนะครับผมก็สั่งเทื่อละ 20,000 30,000 ก็มาส่งเรื่อยๆนะครับ มาส่งเรื่อยๆเพราะว่าสร้างมันก็แบบบ่ได้เขียนเทื่อเดียวให้ได้เบิดนะครับ เพิ่นก็ค่อยๆเขียนให้เอาหยังแหน่เฮ็ดไปนำสร้างไปนำเรื่อยๆนะครับเพิ่นก็ใช้เวลาสร้างอยู่นี่โดนมาสร้างอยู่หน้าแล้งช่วงหน้าแล้งนะครับ ใช้เวลาสร้างอยู่ก็โดนคือกันนะครับ ผมพาขึ้นเบิ่งเทิงบ้านพี่น้อง นี่บันไดก็เป็นแบบนี้เลยครับไม้ตัวนี้สั่งซื้อมานะครับ อยู่ โรงเลื่อยไม้ครับซื้อต้องได้ซื้อครับไม้แบบนี้ครับมันหนาเป็นขั้นบันไดครับ แล้วก็นี่ครับนี่เบิ่งผมซื้อมากับท่าสแลกเองนะครับงามๆจังซี่นะครับ จังซี่เลย เฮ็ดแบบย้อนยุคย้อนยุคนะครับเฮ็ดเป็น งามๆแบบสมัยเก่าเฮาครับทาสีเอานะครับ พาขึ้นในเบิ่งเทิงเฮียนพี่น้อง เพื่อพี่น้องอยากเบิ่งเทิงเฮียนนะครับ เปิดประตูปึ๊บเปิดมานะครับ เห็นสระน้ำผมนะครับเห็นสระน้ำผมก่อน ขึ้นมาก็เริ่มลมเย็นแล้วครับวิวเริ่มเย็นแล้วลมเริ่มมาแล้วนะครับ นี่ พาขึ้นไปข้างบนนะครับผม บันไดเก้าขั้นนะครับ นี่ขอยางมา เห็นว่าเจอระเบียงนี่ผมบอกครับ3เมตรคูณ7เมตรครับระเบียงนี่ครับ พื้นใส่เป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับผม พื้นสมาร์ทบอร์ด ความหนากันแล้วแต่พี่น้องสะดวกนะครับผมก็ใส่ย่างหนาเลยนะครับนี่ สมาร์ทบอร์ดนะครับ เป็นโค้งไม้นะครับ บางท่านก็บอกว่าโค้งไม้อาจจะบ่ดี ผมการันตีได้ครับดีแน่นอนครับโค้งเหล็กมันแพงนะครับ ง่ายๆเลยเหล็กมันแพงครับเลยใส่แบบสมาร์ทบอร์ดแล้วก็โค้งไม้ แล้วก็ไม้แป้นปูนะครับก็เลยบ่มีไม้นะครับถ้าบ่มีเงินซื้อไม้พร้อมนะครับแล้วเอาเป็นสมาร์ทบอร์ดแบบนี้นะครับราคาก็บ่แพงนะครับพี่น้อง ขนาดก็กว้าง120นะครับแผ่นแต่ละแผ่นกว้าง120ยาว240นะครับ แบบนี้นะครับ เห็นมุงอยู่ที่นอนผมบ่ได้เก็บพี่น้องยุงมันหลายเลยบ่ได้เก็บนะครับผม ขอโทษขออภัยนะครับแต่บ่ได้เก็บมุงออกพี่น้องนะครับได้เบิ่งนะครับเอาแบบถ่ายไปเรียวๆเลยนะครับผม ก็นอนอยู่นี่นะครับ ประตูก็มี2บานนะครับประตู2บาน2ห้องแบบนี้เลยห้องไผห้องมันนะครับมี2ห้องห้องไผห้องมัน ประตูเป็นลายมังกรนะครับ ลายมังกรใหม่แท้ ประตูซื้อมาก็ บานละ5,000นะครับประตูซื้อๆนะครับพี่น้อง เพื่อความสวยงามนะครับให้มันสวยงามแบบนี้เลยนะครับ นี่ เป็นระเบียงทั้งสี่เลยพี่น้อง ระเบียงก็บ่ได้สูงแห้งมากนะครับ ระเบียงสูงประมาณ160 170นี่นะครับ ยางพานพอดีพอดีนี่พี่น้อง อาจจะมีกลมแน่นะครับอยู่ตรงนี้อาจจะมีกลมแน่ระหว่างตรงนี้นะครับ แต่ว่าอยู่ช่วงนั้นก็2เมตรนะครับอยู่ช่วงหน้าประตู2เมตรอยู่ ก็บ่เป็นหยังนะครับแต่ว่าช่วงนี้ช่วงพักนี้นะครับมันเตี้ยไปน้อยนะครับก็กลมเนี่ยกลมน้อยเอานะครับผมบ่เป็นหยัง เฮ็ดสูงบ่ได้นะครับเฮ็ดสูงบ่ได้คือผมออกแบบแบบนี้เองนะครับเฮ็ดสูงๆเลยเข้าใจครับสูงเลยก็สวยอยู่นะครับแต่ว่าเตี้ยผมมองว่าเตี้ยสวยกว่าครับผมเฮ็ดเตี้ยๆแบบนี้ครับ ให้รูปทรงบ้านมันสมดุลกันครับพี่น้อง เนี่ยเบิ่ง ชมบรรยากาศทงไฮ่ทงนาสระน้ำ เลี้ยงปลาปลูกต้นไม้แบบนี้เลยนะครับเบิ่ง ข้างบ้านเป็นสระน้ำนะครับ ก็บ่ได้ข้างบ้านโดยตรงนะก็ไกลกันอยู่นะครับ ก็ไกลเติบอยู่นะครับผม พาเบิ่งในห้องครับพี่น้อง อันนี้ไม้ฝาเชื้อรานะครับ ใส่เป็นไม้ฝาเชื้อรา พาเบิ่งห้องผมนอนครับเบิ่งห้องผมนอนแล้วกัน ไป พาชมห้องครับ นี่ห้องนอนครับพี่น้อง นี่เลยห้องนอนแบบนี้นะครับ นี่ เพื่อพี่น้องท่านใดจะเห็นห้องนอนครับพื้นเป็นสติกเกอร์ครับสติกเกอร์ผมติดสติกเกอร์ มันเป็นพื้นสมาร์ทบอร์ดของสติกเกอร์มาติดนะครับผมมีขายนะครับ มีขายลาซาด้า TikTok ทั่วไปนะครับ แบบนี้ครับพี่น้อง ดีแห้งนะครับ มาติดกับใส่ใดนะครับใส่ใดดีเลยแล้วผมก็ในเก็บที่นอน นี่ กับลูกสาวนะครับผมสวัสดีค่ะ โอเค ไม่หลินอยู่หน้านะครับมาอยู่หน้าน้ำพอ เบิ่งครับแบบนี้เลยครับผม ฝาก็เป็นฝา แบบ อย่างดีเลยนะครับฝา ตีฝา บ่ห่อนนะครับผมบ่ห่อน อย่างดีนะครับ พอดีบ่ได้เก็บที่นอนพี่น้องตื่นไปเฮ็ดเวียกไปปลูกต้นไม้อยู่นะครับ ข้างในบ้านเป็นประมาณจังซี่นะครับพี่น้อง เป็นไอเดียนะครับบ้านสวนพี่น้องเอาไปเฮ็ดตามได้นะครับ บ่ต้องตีแผ่นหยังเสริมนะครับอยู่แบบนี้ได้เลยครับอยู่แบบนี้ได้เลย อยู่แบบนี้ได้เลยครับ บรรยากาศทุ่งนาครับผมว่านเขาแล้ว กระจกก็เป็นกระจก สีดำๆแน่นะครับผม ภายในตัวของเป็นแบบนี้นะครับ เป็นไอเดียให้พี่น้องแล้วครับเพื่อสนใจเอาไปเฮ็ดเป็น ตัวอย่างแบบอย่างใดนะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง YouTube บ้านสวน Channel นะครับผม ก็ถ่ายบ้านถ่ายสวนลงคลิป YouTube ผมเรื่อยๆนะครับ อาจจะบ่เก่งท่านในของบันไดพี่น้องสงสัยหม่องใดก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะครับผมในวิดีโอนี้นะครับ หรือถามช่องทางไหนพี่น้องสะดวกก็ทักมาถามกันได้นะครับเด้อพี่น้อง รีวิวบ้านสวนให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ งบ 260,000 บาทพี่น้อง แบบนี้เลยครับผม นี่ของไฮทงหน้า ทั้งสี่ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง YouTube บ้านสวน Channel นะครับผมขอให้พี่น้องเฮงๆรวยทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สิลาพี่น้องไปแค่เพียงส่ำนี้นะครับผมขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณสวัสดีครับ